ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตลล่า
ช่วงทำตามตวงนี้นะคะเมนูที่เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะเป็นเมนูที่อร่อยง่ายแล้วก็ทำง่ายๆเลยค่ะชื่อกระเบื้องทะเลค่ะไส้ของกระเบื้องทะเลค่ะประกอบด้วยเนื้อกุ้งค่ะต้องใช้กุ้งโอคักค่ะเราก็จะเอากุ้งนี้ลงไปปั่นค่ะเวลาซื้อกุ้งมาค่ะแกะเนื้อเรียบร้อยแล้วพยายามทำให้เนื้อกุ้งแห้งที่สุดค่ะ เอาละค่ะปั่นพอให้หยาบๆนะคะแล้วก็มันหมูแข็งค่ะ ก็จะได้ เนื้อกุ้งแล้วก็มันหมูแข็งค่ะบดรวมกันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าความจริงตรงนี้มันก็เกือบเหนียวแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้วิธีนวดอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วเราก็จะปรุงรสค่ะตัวที่ช่วยให้เจ้าไส้กุ้งกระเบื้องของเราเนี่ยมันเหนียวนะคะก็จะมีไข่ขาวค่ะปรุงรสค่ะด้วยเกลือพริกไทยแป้งมันฮ่องกงค่ะเราจะนวดค่ะเคล็ดลับอีกอันหนึ่งก็คือว่าคุณผู้ชมต้องให้เนื้อกุ้งแล้วก็เนื้อหมูทุกอย่างเนี้ยเย็นจัดๆเท่านั้นค่ะไม่เย็นไม่เหนียวค่ะ เรานวดพอที่ให้เขาเข้ากันเล็กน้อยนะคะลงจะใส่น้ำมันงาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะเราจะนวดด้วยมือแบบนี้ละค่ะจนกว่าส่วนผสมนี้มันเข้าเป็นก้อนก็แสดงว่าความเหนียวเกิดค่ะเอาละค่ะส่วนผสมของกุ้งนวดจนเหนียวดีแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ใส่งาผสมลงไปเลยค่ะแล้วก็ผักชีสับค่ะนวดให้เข้ากันอีกทีนะคะ และเพื่อเพิ่มความเหนียวค่ะคุณผู้ชมเอาส่วนผสมนี้ค่ะไปเข้าตู้เย็นค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะเอาละค่ะเมื่อเข้าตู้เย็นครบชั่วโมงแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเอาเจ้าแผ่นปอเปี๊ยะค่ะมาวางเลยแล้วก็จะห่อด้วยไส้กุ้งนี้ละค่ะทาไปแบบนี้ค่ะให้ทั่วแผ่นเลยค่ะแผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เหมือนที่เขาเอามาทำโรตีสายไหมแล้วค่ะสามารถจะซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปนะคะแล้วก็ปิดด้วยแผ่นปอเปี๊ยะอีกแผ่นหนึ่งประกบคู่แบบนี้ค่ะแล้วก็จะนำลงทอดเลยค่ะเวลาทอดค่ะใช้ไฟปานกลางค่ะทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะสะเด็ดน้ำมันนะคะแล้วก็ตัดใส่จานเสิร์ฟเวลาหั่นค่ะคุณผู้ชมต้องใช้มีดคมๆค่ะแล้วก็ชุบไปเลยแบบนี้ตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะกระเบื้องทะเลค่ะทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยนะคะลองทำตามตวงดูค่ะเมนูนี้ work ค่ะ มิติใหม่ของรายการอาหารครั้งแรกในประเทศไทย ที่ผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศสามารถสั่งอาหารตรงจากครัว Madame Tuang ไปอิ่มอร่อยที่บ้านได้ เมนูประจำสัปดาห์นี้คือข้าวปั้นเจไม่จำเจ และกุ้งกระเบื้องทอด รับเพียง 10 สายแรกเท่านั้นค่ะ และระหว่างที่เราไม่เจอกันนะคะ คุณผู้ชมอัปเดตว่า Madame Tuang ไปชิมร้านไหนมีเมนูอันไหนอร่อยบ้างผ่านทาง Facebook หรือ Instagram Madame Tuang ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปคิดสูตร work work มาฝากคุณผู้ชมกันดีกว่าค่ะ แล้วก็ขอทำห้องครัวให้หอมๆค่ะ สวัสดีค่ะ รายการ Madame Tuang Food Work วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 10 โมงครึ่ง ช่วงมาตามตวงบินลงใต้เปิดสูตรอาหารใต้สไตล์เชฟนูรอโซมณีสเตปเป้ เชฟหญิงสัญชาติไทยที่ดังไกลระดับโลก ช่วงอร่อยแบบตวงเตรียมสองมือให้พร้อมปั้น เมนูลูกชิ้นปลาอินทรีพร้อมกับหนุ่มหล่อสุดโรแมนติกบีพีรพัฒน์ช่วงทำตามตวง เข้าครัวทำอาหารใต้กับเมนูปลากระบอกทอดขมิ้นที่สุดแสนจะฟินกันทั้งบ้าน ทั้งหมดนี้ในรายการ Madame Tuang Food Work Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก